อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์นะครับทุกคนก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างว่างนะในเรื่องของงาน เพราะว่างานของอาทิตย์นี้ผมก็ทำเสร็จไปแล้ว แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นอาทิตย์ที่มีอีเวนต์เยอะพอสมควรก็เลยตั้งใจอยากจะมา vlog ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ถ้าทุกคนฟังเสียงเสียงโคตรง่วงนะครับ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งแต่ว่า รู้สึกว่ายังไม่ตื่นเลยนะ วันนี้อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ เรียบร้อยนะครับ ขี้เสร็จแล้วก็กินข้าวนะครับแล้วเวลาผมอยู่ที่สตูดิโอเนี่ยอาหารที่กินง่ายที่สุดเลยก็คือกราโนล่านะแล้วมันเก็บได้นานด้วย ส่วนตัวโยเกิร์ตเราก็ซื้อมาทุกครั้งที่เราจะกินนะคือมันทำได้เร็วกินง่าย แล้วก็เอาจริงๆ carb ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกว่าอาทิตย์นี้มันจะเป็น change of pace ที่ดีนะครับเพราะว่าปกติแล้วอะในหนึ่งอาทิตย์ตารางงานของบอมมันจะเป็นอย่างนี้ วันจันทร์อังคารพุธคือถ่ายตัดต่อ finalize คลิปให้เสร็จนะแล้วถ้ามีต้องส่ง draft เนี่ยก็คือส่งไปวันพุธแล้ววันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยเอาไว้แก้เสร็จแล้วก็ลงคลิปวันเสาร์เพราะฉะนั้นปกติในหนึ่งอาทิตย์มันจะแพ็คมากนะครับก็คือหนึ่งวิดีโอที่ผมต้องลงเนี่ยมันต้องทำให้เสร็จภายในแบบจันทร์อังคารพุธอะหรือจริงๆบางอาทิตย์ก็คือจันทร์อังคารสองวันต้องเสร็จแล้วนะอาทิตย์นี้อย่างที่ผมบอกไปผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือชิลๆหน่อยอาจจะต้องมีแก้ draft บ้างแต่งานมันน้อยกว่าปกติปกติมากๆดูในจอกล้องตอนนี้ก็ไม่ชัดเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าสภาพตัวเองเน่ามากนะครับก็คือยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเลยมาโชว์กันแบบ real ๆนะครับวันนี้นะครับที่เหมือนกันในอาหารเช้าทุกมื้อก็จะเป็นนมโปรตีนนะช่วงนี้ก็กินเป็นแบบนมถั่วเหลืองมากขึ้นเป็นแบบ plant based จริงๆผมรู้สึกว่าที่มันเป็นนมวัวมันอร่อยกว่านะครับแต่ว่าก็อยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างกินอะไรซ้ำๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็แน่นอนที่ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟนะครับเอาจริงคือตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเสียงที่ทุกคนจะได้ยินมันจะโอเคไหมผมใช้ Osmo Pocket สาม ถ่ายนะครับแล้วอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ไมค์แยกอะไรเลยก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าเสียงดีหรือว่าเสียงไม่ดียังไง
Instructor. When I first met Jackie and Toby, The apartment was brand new and came with basic features such as flooring. The gallery wall is our favorite part in the house. As an illustrator, I wanted
อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ รู้สึกเป็นคนขึ้นสิบระดับนะ ก็ถึงเวลาของการทาสกินแคร์ถ้าทุกคนสังเกตในคลิปเนี่ยช่วงหลังๆ ผิวหน้าบอมเริ่มแบบมีสิวเยอะขึ้นมากนะทำไมก็ไม่รู้คือแบบช่วงที่แบบโควิดอะซึ่งมันตรงกับช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า พอดี ผิวหน้าผมก็เริ่มกลับมาแบบมีพวกรอยแดงหรือว่ามีพวกสิวเยอะขึ้น พอช่วงนั้นกลับมาเป็นสิวใหม่อีกรอบอะผมก็หาวิธีทายาทาอะไรไปใช่ไหมครับ มันก็รู้สึกไม่ดีขึ้นจนผมใช้ดิฟเฟอรินก็คือ adapalene นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยมันคือ retinoid นะ ซึ่งมันค่อนข้างรุนแรงพอสมควร แล้วพอตอนนั้นผมลองใช้ปุ๊บอะคือมันยิ่งกลายเป็นรุนแรงกว่าเดิมอีกอะเพราะผมรู้สึกว่าผิวมันระคายเคืองมากขึ้น แล้วก็มันแบบอ่อนแอ ช่วงนี้เนี่ยผมก็เลยเน้นเป็นแบบการเสริมสร้างเกราะป้องกันผิวกลับมานะ ใน routine ก็คือไม่มีอะไรเลยครับ มอยส์เจอไรเซอร์กันแดด ตอนเย็นก็คือ มอยส์เจอไรเซอร์สามตัวนะ ผมใช้ สาม ตัวด้วยกัน ก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำก็บอกได้นะครับ ไอตอนที่กลับมาเป็นสิวใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น สอง อย่างรวมกันก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า บวกกับตอนนั้นผมไปใช้ adapalene นะครับ ผมรู้สึกมันเลยทำให้แบบผิวผมอ่อนแอลงมากๆอะ และ Outfit of the Day วันนี้เป็นชุด all black คู่กันแบบโคตรชิลนะครับ อันนี้พี่ๆทีม Smiley House เขาส่งมาให้นะครับ เป็นคอลเลกชันใหม่ Spring Summer ชุดนี้บางคนอาจจะเห็นใน ไอ จี แล้วนะครับ บอมโพสต์ไปก่อนหน้านี้ คือปกติเสื้อผ้าทุกวันที่บอมใส่เนี่ยก็เป็นสีขาวดำหมดเลยใช่ไหมครับ ก็มีหลายๆคนคอมเมนต์ถามว่ามันควรเลือกยังไงควรใส่แบบไหนนะ คือด้วยความที่มันเป็นสีขาวดำเนี่ยบอมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมันคือทรงมันครับ คือพอมันเด่นที่เรื่องสีไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องจัด silhouette หรือว่าทรงของเสื้อผ้าให้มันเข้ากัน แล้วก็ดูมีอะไรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง detail แล้วก็ texture นะครับที่ถ้ามีหลากหลายในชุดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีขาวดำมันก็ยังดูมีอะไรได้ ซึ่งเสื้อกับกางเกงตัวนี้ก็ตรงตามที่ผมชอบเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตรงโลโก้ผมชอบมันมากนะ มันจะแบบนุ่มๆอ่ะโอเค แต่งตัวเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปทำงานแล้วนะครับระหว่างที่ผมแก้ draft เนี่ยก็มาใช้ insight กันหน่อยนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยถึงเบื้องหลังขั้นตอนการทำคลิปวิดีโออันนึงนะ มันจะมี part ของบอมที่ทำออกมาเป็นคอนเทนต์แล้วก็นำเสนอสินค้าที่ถูกสปอนเซอร์ แล้วก็จะมี part ที่ในช่วงสปอนเซอร์เนี่ยทางลูกค้าเขาอยากให้มันมีข้อมูลเรื่องอะไรบ้างนะ แล้วปกติเวลามี feedback หรือว่าแก้ไขอะไรเงี้ยครับ มันก็คือจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะ อย่างเช่นเพิ่ม text เพิ่มเรื่องนี้หน่อยอะไรเงี้ย คือผมเห็นหลายคนคิดว่าพอมันเป็นคลิปสปอนเซอร์แล้วในคลิปต้องพูดแบบชมสินค้าอย่างเดียว ไม่สามารถติได้เลย หรือว่าแบรนด์ไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือจากประสบการณ์ของบอมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะ บอมพูดทุกอย่างที่บอมคิดเห็น แล้วทางแบรนด์เขาก็โอเคด้วย เพราะจริงๆ ถ้ามองในมุมแบรนด์ที่ขายของอ่ะเขาก็คงไม่อยากสร้างความคาดหวังที่ผิดๆให้กับลูกค้าถูกไหม เพราะฉะนั้นการรีวิวหรือว่าการสื่อสาร Product ไปแบบตรงไปตรงมาเนี่ยมันก็ดีกับทุกฝ่ายนะครับ คนดูก็ได้รีวิวที่ตรงไปตรงมา แบรนด์ก็ได้ลูกค้าที่ไม่ถูกทำลายความคาดหวัง ส่วนตัวบอมเองก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดว่าจะต้องพูดอะไรที่บอมไม่ได้รู้สึกจริงๆ นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอจากการทำงานบน YouTube นะครับ ส่วน draft ที่บอมทำวันนี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งไปให้พี่เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน เป็นข้าวกลางวันตอนบ่ายนะ คือปกติถ้าเป็นข้าวกลางวันเนี่ยผมก็จะสั่งเข้าไปกินที่ห้องนะครับ เพราะว่าขี้เกียจออกมานะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีเป้าหมายในใจก็เลยออกมานะ คือรู้อยู่แล้วว่าอยากจะกินอะไรก็เดี๋ยวตรงดิ่งไปเลย แล้วก็อาจจะไปดูของเล็กๆ น้อยๆด้วยนะครับ อ่านี้ได้มาแล้วนะครับ อาหารที่ผมตั้งใจที่จะออกมาซื้อนะ แต่ว่าของที่บอมบอกว่าจะมาดูเนี่ยก็คือลืมไปว่าโชว์ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เพราะผมกดซื้อไปแล้วนะ แล้วมันน่าจะมาส่งทันอยู่ในคลิปนี้แน่นอน เพราะฉะนั้น <laughs> รอดูไว้ได้เลย เครื่องดื่มสเคียวนะครับ ปกติถ้าเป็นน้ำโซดาซาซาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ซื้อเป็นทีละกระป๋องนะครับ ก็คือถ้าซื้อตุนไว้เยอะเนี่ยผมกลัวว่ามันจะกินแบบไม่หยุดไม่หย่อนไปหน่อยนะ แบบมันจะห้ามตัวเองไม่ไหว หรือว่าจริงๆไม่ใช่หรอก คือแบบพอมันมีมันก็กิน get ไหมมันก็เลยกินเยอะกว่าปกติเลยนี่นะครับทีละกระป๋อง และนี่ก็คือข้าวที่ผมตั้งใจออกไปซื้อนะครับ มันคือข้าวหมูทอดเจจงนะ แล้วก็เพิ่มหมูฝอยมา แล้วนี่นะครับหมูฝอยเขาก็คือให้เยอะสุดๆนะ มันแทบจะบังหมูทอดไปครบหมดแล้วอะแล้วการกลับมากินข้าวที่ห้องเป็นอะไรที่โคตรชิลนะครับ เพราะว่าเราสามารถกินข้าวแล้วก็ดู YouTube ดูอะไรไปได้ เดี๋ยวหลังกินข้าวเสร็จเนี่ยผมน่าจะเอา footage ที่ถ่ายทั้งหมดวันนี้ แล้วก็เอามาเรียงๆ แล้วก็ Plan vlog นี้คือ flow การทำงานของ vlog มันต่างจากคลิปทั่วไปนะครับ คลิปทั่วไปมันจะเป็นเนื้อหามาก่อนใช่ไหมบอมพูดกับกล้องแล้วเนื้อหาทั้งหมดเป็นยังไงเนี่ยค่อยถ่ายช็อตต่างๆ มาเสริมคลิปหลัก แต่ว่า vlog เนี่ยเราจะถ่ายสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยเอามาเรียงให้มันเป็น story นะ มันจะแบบต่างกันอยู่ เนี่ยครับทุกคน vlog ของแค่วันนี้วันเดียวแบบยังไม่จบวันนะ ก็ storage เต็มแล้วอะถ้า vlog ครบทั้งอาทิตย์ผมว่าน่าจะถึงแบบ สองร้อยสามร้อย กิกเลยอะอันนี้คือเหตุผลที่ต้องมี external เอส เอส ดี นะ สวัสดีวันอังคารนะครับ เมื่อกี้ก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวมา work out กันนะ ช่วงหลังเนี่ยโมก็ไม่ได้ต่อ membership ที่ยิมนะครับ แล้วก็สลับมาออกกำลังกายที่บ้านมากขึ้น เหตุผลเนี่ยก็อยากกลับมาทดลอง routine ที่ไม่ต้องออกไป work out นะครับ คือถ้าปกติออกไปออกกำลังกายที่ยิมเนี่ย ก็คือต้องแต่งตัวเป็นชุดยิม ออกไปยิม อาบน้ำแล้วค่อยเริ่มทำงานถูกไหมแล้วกลับมาบ้านก็ต้องอาบน้ำตอนเย็นอีกรอบ ก็กลายเป็นว่าทั้งวันเนี่ยอาบน้ำไปสองสามรอบ แต่ถ้าเรา work out ที่บ้านเนี่ยก็คือตื่นนอนมากินข้าวเช้า work out ได้เลย อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ค่อยออกไปนะครับ ในเรื่องเวลาทั้งการเดินทางทั้งการเตรียมตัวทั้งการอาบน้ำเนี่ยออกกำลังกายที่บ้านมันใช้เวลาน้อยกว่าเยอะนะ วันนี้ก็ออกไป push movement นะครับแล้วออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยด้วยความที่มันมีอุปกรณ์ไม่เยอะ ผมคิดว่าบอมได้เน้นเรื่อง mobility เยอะขึ้นด้วยอะ Scent of the day วันนี้เป็น เอช ยี่สิบสี่ นะครับ วันไหนที่อยากทำงานแล้วรู้สึกแบบสดชื่นสดชื่นก็จะใช้เป็นกลิ่นนี้นะเอาจริงๆคือ ผมพูดอย่างนั้นแหละเพราะว่าบอมมีน้ำหอมที่บ้านแค่สองกลิ่นนะครับ มีตัว เอช ยี่สิบสี่ กับ วาย ดี พี อันนี้นะ อันนี้จะออกหวานหน่อย outfit วันนี้กางเกง Smiley House ครับตัวเดิมกับเมื่อวานเลย เพราะว่ามันยังไม่ได้เปื้อนมากนะ ส่วน top เนี่ยเป็น Uniqlo Airism Oversize Tee สีขาวนะ แต่งตัวชิลมากไม่ได้มีอะไรเลยฮะ ก็เดี๋ยวไปสตูดิโอกันครับ สรุปมาส่งแล้วนะครับ อันนี้คือของที่บอมพูดถึงอยู่เมื่อวานนะ แต่มันก็คือ Magic Mouse นะครับ คือมันเริ่มมาจากที่ปกติบอมทำงานที่สตูดิโอนี้ใช่ไหมครับ แต่มันก็มีบางวันที่บอมกลับไปทำงานที่บ้านบ้าง แล้ว desk setup ที่บ้านของบอมอ่ะ มันจะมีแค่ trackpad หนึ่งอัน กับเมาส์ gaming หนึ่งอันนะ ซึ่งบอมใช้ setup นั้นมันก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเนี่ยเมาส์บอมจะเลือกเป็นไอ้ Logitech เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม แล้วกะจะซื้อมาอีกอันนะเอาใช้ที่บ้านนะครับ แต่ตัว Magic Mouse เนี่ยผมก็อยากลองมาสักพักแล้วนะครับ เพราะว่าคนที่พูดถึง Magic Mouse ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันแบ่งเป็นสองแคมป์เลย คือมันจะมีคนที่ไม่ชอบไปเลยกับคนที่ชอบไปเลยนะครับ มันก็สงสัยก็เลยต้องมาลอง แล้วก็คิดไม่ผิดที่เลือกสีดำมานะครับ ตอนแรกลังเลว่าจะเป็นสีขาวดีไหมเพราะมันจะมาเข้าคู่กับ trackpad ของบอม แต่พอเอามาใช้ใน setup เดียวๆเนี่ยคือสีดำมันแบบ ชอบมาก งานวันนี้มันก็มานั่งตัดต่อ vlog นี้นะครับ แล้วก็จะลองใช้ตัว Magic Mouse ในการตัดต่อด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าใช้นานๆแล้วมันจะแบบเมื่อยมือก็อยากจะลองดู แล้วท้ายสิ่งอย่างหนึ่งของวันนี้เนี่ยก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมครับ เขามี rumor ออกมาว่า iPad จะเปิดตัววันนี้นะ แต่มันจะเป็นแบบ post product ลงเว็บไปเลยนะครับ ก็ถ้ามันจะเปิดตัววันนี้เนี่ยผมก็อยากทำคลิปเกี่ยวกับ iPad ให้มันแบบ real time หน่อย ตอนนี้ก็ ห้าโมงนะครับ แล้วถ้าเหมือนกับ MacBook Air เอ็ม สาม ที่เพิ่งออกไปแบบลงเว็บเหมือนกันเนี่ยเขาน่าจะออกประมาณ สามทุ่มประมาณนั้น ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ตัด vlog รอไปก่อนนะครับ ปรากฏว่าพวก iPad รุ่นใหม่ๆก็ยังไม่ได้ออกนะครับ แต่ว่าเมื่อเช้ามีประกาศวันที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี นะ เป็นวันที่ สิบ มิถุนาเจอกันครับ แล้วถ้ามีฮาร์ดแวร์ออกใหม่เนี่ยก็อยากให้เป็น iPad mini นะ แต่คิดว่าอาจจะไม่น่านะครับ เพราะว่า iPad พวกรุ่นใหม่อ่ะน่าจะออกก่อนไอ้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี แล้วถ้า iPad mini มันไม่ได้ออกมาพร้อมกับพวกนี้ด้วย มันน่าจะไปปลายปีเลย เพราะฉะนั้นวันที่ สิบ มิถุนาเนี่ยบอมเดาว่าน่าจะเป็นพวก Mac แต่ว่าจะเป็น Mac แบบ Desktop นะ วันนี้มาคุณหมอตามนัดประจำทุก หก เดือนอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยก็คือว่ามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน type one นะ ก็ <laughs> ดูเซนเซอร์ได้ตรวจ check up รอบนี้ก็ปกติดีนะครับ นี่คือ shelf ที่สตูดิโอของบอมนะครับ และปัญหาของมันตอนนี้เนี่ยก็คือทางชั้นมันมีปลั๊กอยู่แค่ สอง รูนะครับ ทั้งทั้งที่เครื่องใช้ไฟฟ้ากับที่ชาร์จของบอมเนี่ยมันต้องใช้หลายรูมาก มันก็เลยได้ไอ้อันนี้มานะครับ มันจะเป็นกล่องที่ใส่ไฟนะครับ แล้วข้างในเนี่ยมันจะมีปลั๊กไฟอีก ห้า รูมาเลยนะ มันมาทั้งเพิ่มรูชาร์จแล้วก็ช่วยจัดสายไฟให้รุงรังแค่อยู่ในกล่อง แล้วก็เห็นข้างนอก clean ด้วยนะครับ พอมีกล่องไฟนี้ก็ดู clean แล้วก็ functional ขึ้นมากนะครับ แล้วการเพิ่มไฟนั้นเนี่ยก็ทำให้ทางชั้นมันดูมืดน้อยลงด้วย แต่จริงๆผมก็ยังรู้สึกว่าทางชั้นมันยังโล่งอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่อะไรดีเหมือนกัน โดยเฉพาะชั้นข้างล่างอ่ะ คืออยากจะเอาไว้เป็นที่เก็บของ แต่พอใช้เป็นที่เก็บของจริงๆ มันก็ดูไม่ clean เท่านะครับ ใช้ Magic Mouse มา สอง วันแล้วนะครับ แล้วช่วงแรกๆเนี่ยก็คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เพราะรู้สึกว่า muscle memory ของเราอะก็คือจะเป็นการใช้เมาส์แบบปกติอยู่ แต่ว่าพอเริ่มชินขึ้นไปเรื่อยๆผมว่าผมชอบเลยนะ โดยเฉพาะพวก gesture นะครับ อย่างการ scroll เนี่ยความรู้สึกมันเหมือน infinite scroll wheel ของตัว เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม เลยอะแล้วจะไปข้างหน้าไปข้างหลังเนี่ยก็คือแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ย คือรู้สึกได้เลยว่าพอใช้ชินปุ๊บมันจะแบบใช้งานได้ไหลลื่นมากอะจริงพอใช้คล่องแล้วบอมเห็นมันเป็นเมาส์หลักแทน เอ็ม เอ็กซ์ Master สาม ด้วยเลยนะ วันนี้กินข้าวแล้วกลับมาทำงานต่อนะครับ แล้วก็คิดว่าคืนนี้น่าจะนอนที่นี่เลยนะ วันนี้ออกมาวิ่งที่สวนนะครับ เพราะว่าวันก่อนที่ไปหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็แนะนำให้ cardio เพิ่มขึ้นนะ ปกติที่ออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นแบบ weight training หมดเลย แต่ว่าถ้าเพิ่ม cardio ไปด้วยเนี่ย คุณหมอว่าน้ำตาลมันจะแบบ stable กว่า ไม่ได้มาที่นี่นานนะครับ เพิ่งรู้ว่าเขามีพวกอุปกรณ์ยิมพวกนี้ด้วยนะ คือจริงๆมันดีเลย มัน work out ได้เกือบทุกอย่างเลยนะ ถ้าอย่างเช่นตัว weight เนี่ยเราจะไม่รู้นะครับว่าเรากำลังยกกี่กี่กิโลกรัมนะ แล้วการมาที่สวนเนี่ยก็remind บอมถึงความสำคัญของการอยู่ในธรรมชาตินะครับ นั่งอยู่แต่ในห้องไม่ได้สัมผัส nature เลยมาทั้งอาทิตย์เนี่ยก็รู้สึกดีนะครับที่ได้ออกมาแบบรับแสงแดดแล้วก็เห็นต้นไม้อะไรพวกนี้นะ อยากให้ในกรุงเทพมันมีสวนแบบนี้เยอะมากขึ้นนะครับ ให้มันแบบครบทุกย่านเลย พอนี้มาจากสตูดิโอเนี่ยก็ไม่ไกลมากนะครับ แต่ว่าถ้ามาจากบ้านก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรอยู่ มันเป็น vibe ออกกำลังกายที่ดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องเสียตังค์นะ
พอดีจังหวะจะโดนดึงกลับเขาก็จะไม่โดนดึง
เอาจริงๆแอบขี้โกงหน่อยนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ของอาทิตย์ถัดมานะ เหตุผลที่กระเถิบมาถ่ายเป็นอาทิตย์นี้เนี่ย เพราะว่าวันนี้มันมีงาน Bangkok Mechanical Keyboard Event นะครับ ของพี่เสื้อสีสดสุดเลย
โอ้โหเขาดำกันหมดเลย
นี้ขาจับไมค์ของตัว Lift Desk นะครับ คือผมเห็นภาพเอาไปติดที่ชั้น แล้วก็ติดกล้องตรงปลายใช่ปะแล้วก็จะถ่ายแบบ top down ได้ น่าจะ work เลย แล้วก็ดีไซน์ดีด้วย ในงานก็ของเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ creator คนอื่นหลายคนด้วยนะครับ ก็สนุกดี แต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปที่อีเวนต์ต่อไปของวันนี้นะครับ ตอนนี้ถึงที่หมายแล้วนะครับ แต่ว่าเรามีปัญหาใหญ่ครับทุกคน กางเกงบอมซิปแตกนะ ตอนนี้ก็พยายามเอาเสื้อปิดไม่ให้กางเกงนะ หวังว่ามันจะปิดมิดนะ
พยายามส่งดีๆให้ได้
ทีมบุรีรัมย์ทีมที่บอมเชียร์ก็ชนะไป สี่ศูนย์ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีวันชิงแชมป์อีกรอบก็เดี๋ยวน่าจะไปนะ ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็อยากไปเปลี่ยนกางเกงด้วยนะ คือตอนนี้กางเกงบอมมันเหมือนไม่ได้รูดซิปเลยนะครับ ก็คือมันเป็นรูไปเลยนะ ถึงวันถัดไปแล้วนะครับ วันที่สองวันนี้พกน้ำมาด้วยนะ เพราะว่าน่าจะต้องอยู่ยาวนะ สรุปว่าทีมบุรีรัมย์แพ้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันรอบชิง ก็จะเป็นชิงทารอนกับเบคอนบอมเชียร์ทารอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งเพราะฉะนั้นไปกินข้าวกันก่อนนะ เพราะว่าน่าจะยาวๆเลยรอบชิง
สวัสดีครับผม
เชียร์เชียร์ใครครับมาสุดท้าย
พี่สูงเลยครับพี่สูงเลยครับผม
เสื้อแดงขนาดนี้
ขอโทษนะ
ต้องมาแล้วครับ
ผมครับอยากจะบอกว่าผมติดตามพี่บอมอันนี้จริงจังเลยเพราะว่าโดนพี่ป้ายยาหนักมาก
ขอบคุณมากรอบชิงใครแชมป์
อ่า
ทารอน
ทารอนทารอน